สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดู 30 คำในภาษาเยอรมัน แล้วก็เป็นคำกริยาที่ใช้บ่อยที่สุดในภาษาเยอรมันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Gehen Gehen ไป Schlafen Schlafen นอน Rennen Rennen วิ่ง Sprechen Sprechen พูด Sein Sein เป็นอยู่คือ Kommen Kommen มา Sehen Sehen เห็น Reden Reden พูด Fahren Fahren ขับ Haben Haben มี Fliegen fliegen บิน Lernen lernen เรียน Denken denken คิด Putzen putzen ทำความสะอาด Lesen lesen อ่าน Anrufen anrufen โทร Bleiben bleiben อยู่ Schreiben schreiben เขียน Schenken schenken ให้ของขวัญ Anziehen anziehen ใส่เสื้อผ้า Stehen stehen ยืนอยู่ Trinken trinken ดื่ม Helfen helfen ช่วย Einladen einladen เชิญ Anmachen anmachen เปิดหรือเปิดไฟ Aufstehen auf stehen ตื่น ลุกขึ้น ตื่นนอน Senden senden ส่ง หมายถึงส่งอีเมลหรือส่งจดหมายนะคะ Wohnen wohnen อาศัยอยู่ Umziehen umziehen ย้ายบ้าน Ausmachen ausmachen ปิด ปิดไฟ โอเค เราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่าคำศัพท์ทั้ง 30 คำที่สำคัญนะคะ จะต้องเรียนเป็นอันดับแรกสำหรับคนที่เริ่มเรียนภาษาเยอรมันเนี่ยคือตัวไหนนะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.